สวัสดีจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้ว วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋น ฮ้องอะหยังก่อ น้ำพริกกบ คนตางเหนือจะฮ้องว่าน้ำพริกกบเนาะ แล้วก็คนตางภาคอีสานก็จะฮ้องป่นกบ ป่นกบ ลำๆ ค่ะ เมนูง่ายๆ บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยัง ก็บ่เถิงกับว่าง่ายเนาะ ป่นกบ น้ำพริกกบ บ้านเฮานั่นแหละ ผักเครื่องเคียงก็มีผักละ แล้วก็มีมะเขือ ถั่วฝักยาว แล้วก็มีนี่ แคบหมู กิ๋นแกล้มหน้อยนึ่ง มาจ้ะ ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าวเตื้อ มากิ๋นตวยกั๋น ป่นกบ ลำๆ กุ้ยกำใหญ่ๆ ไปเลยเนาะ ใจ๊พริกแห้งเนี่ยเจ้า ลิปติ๊ก ตางเหนือฮ้องว่าผักละ ภาคอีสานฮ้องอะหยังก่อ ผักขา แล้วก็คนภาคกลางก็ฮ้องชะอม สามจื้อ มีตึงสะตอ มีตึง ฮ้องว่าหยังก่อ ลูกเหลียงเหรอ แก๋งใส่ไตป๋าก็ลำ กิ๋นกับพวกน้ำพริก แจ่วบอง ตางภาคอีสานเนาะ เข้ากั๋นหมดแล้วเจ้า แต่กลิ่นมันจะแฮงหน้อยเนาะ ตระกูลเดียวกับสะตอ อันนี้ยอดแก่ หมด บางคนก็เอาไปลวก ลวกก็จะลำแหมอย่าง สะตอก็มี แคบหมู บางคนเขาก็ชอบตำแบบใส่น้ำด้วยเนาะ แต่อันนี้ตำแบบแห้งๆ กิ๋นกับข้าวเหนียวมันต้องตำแบบแห้งๆ จะนี่แหละเจ้า ลำ กุ้ยอ่ะ ยากบ่เผ็ดเต้าใดเนาะ เขาบอกว่า เวลาเฮากิ๋นสะตอหรือกิ๋นลูกเนียงหรือว่าลูกเหลียงเนี่ยเนาะ ตี้เขาฮ้องกั๋นน่ะ มันก็จ๋ำจื้อบ่ได้ ควรจะกิ๋นมะเขือ เพราะต๋าม เพราะว่ามันจะ เขาฮ้องว่าหยังก็ ดับกลิ่นน่ะ มะเขือจะช่วยได้ แคบหมู เดี๋ยวนี้เวลาอัดคลิป ถ้าอัดเกินประมาณ 10 นาทีอะ เวลาอัปโหลดมันจ๊ามากเลยเนาะ เปื้อนๆ ใผเป๋นพ่อง มันจะโหลดเมินๆ อัปโหลดอะเมินมาก บ่ฮู้มันเป๋นตี้เน็ตหรือว่าเป๋นตี้อะหยังนะ อร่อย ลำแต๊ๆ ยิ่งได้เป๋นกบนาเนาะ สุดยอดเลย อันนี้เป๋นกบเลี้ยง ซื้อมาเลี้ยงเอง สมัยนี้มันบ่เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ กบนาหากิ๋นยากแล้วเจ้า หันผักละนี่ก็คืออยากกินตำส้มเนาะ ตำส้มใส่น้ำปู เจ้า สำหรับคลิปนี้ถ้าสมมติใผฮักใผชอบจะใดแม่นิดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อช่องแม่นิดตวยนะเจ้า จะใดก็ขอบคุณจะนักเจ้าตี้เข้ามาฮับชมแล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋น ขอบคุณตึงเปื้อนๆ ตี้อยู่ตวยกั๋นมาจาดเมิน แล้วก็เปื้อนๆ ตี้ก่ำลังจะเข้ามาดูกั๋นใหม่เนี่ยเจ้า จะใดก็ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเมินๆ ตวยเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า